สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อใครจะนำข่าวดีมาให้คุณ และข่าวดีเรื่องอะไร ก่อนอื่นมาดูซิว่า ใครเอ่ย จะนำข่าวดีมาให้คุณ เดี๋ยวนะ ธาตุลมชัดเจนนะคะ เป็นคนธาตุลม มาทั้งเมถุน ตุลกุมเลย อันนี้ตุล นี่กุม อันนี้เมถุน ดาบก็คือธาตุลมอยู่แล้ว ชัดเจนมากอะ่ะ คือไม่มีธาตุอื่นผสมแล้วนะ อืม เป็นธาตุลมเป็นหลัก เอ่อ เดี๋ยวขอดูเปิดไพ่เพิ่มนะว่า เขาจะเอาข่าวดีอะไรเรื่องอะไรนะคะ มาให้คุณ คนคนนี้เป็นคนที่แบบ เป็นคน อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงได้นะ คนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของตัวเองอะค่ะ ในสายงานของตัวเอง เช่น ถ้าเขาเป็น เป็นหมอ อ่ะ เขาก็เป็น เป็นหมอที่เก่ง เป็นหมอที่มีชื่อเสียง สมมุติเป็นหมอผิวหนัง ในแวดวงหมอผิวหนังเนี่ยก็จะแบบรู้จักคนคนนี้ ว่าแบบ อ๋อ เฮ้ย หมอผิวหนังคนนี้เก่งนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็น เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีคนรู้จัก เยอะ ว่าแบบ เอ้ย พ่อค้าแม่ค้าอันนี้ขายของอันนี้ มีคนติดตามเยอะ มีคนซื้อของเยอะ อะไรอย่างเงี้ย คือค่อนข้างจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงนั้นๆ ในแวดวงที่เขาอยู่ หรือว่าในสายงานในอาชีพของเขาอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ดูดี มีเสน่ห์ ดูมีออร่านะ บางคนอาจจะไม่ได้สวย ไม่ได้หล่อก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่มีออร่า มีความแบบ มีอะไรบางอย่างในตัวค่ะ ที่ ที่ทำให้คนสนใจ อืม แล้วก็ เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนซื่อตรง อ่ะ เป็นคนซื่อตรง ยุติธรรมนะคะ และจะทำอะไรเนี่ย เวลาจะทำอะไรสักอย่างอะ จะต้องชั่งจิตชั่งใจ จะต้องชั่งตวง จะต้องคิดแล้วคิดอีก กว่าจะตัดสินใจอะไรสักอย่างได้เนี่ย ต้องใช้เวลานานอะ คนเนี้ย คิดนาน คิดเยอะ กว่าจะตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาด แต่ถ้าตัดสินใจไปแล้วคือคิดมาดีแล้วนะ คือเขาคิดมาดีแล้ว คิดว่าโอเค แบบนี้แหละดีที่สุด แบบนี้แหละเหมาะสมที่สุด เขาถึงตัดสินใจโอ้โห King of Cups เอ่อ สิบเหรียญ Two of Cups <laughs> ใช่แล้วล่ะ ถ้ามาขนาดนี้ละข่าวดีที่คุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องอะไร <laughs> ก็คือ ข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเอง เป็นรักที่ทั้งโรแมนติก เป็นรักที่ดีสวยงามนะคะ เรียกว่า lucky in love มากๆอ่ะ แสดงว่าดีไม่ดีนะ คนคนนี้ คือมันเป็นไปได้สองอย่างว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ชักนำคุณให้ได้เจอกับคู่ของคุณ คนที่เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ คนนี้เป็นคู่แท้เลย เป็นคู่ที่แบบ น่าจะได้ น่าจะได้อยู่กันแบบยาวๆอะค่ะ แบบสร้างครอบครัวร่วมกัน เป็นความรักที่มั่นคงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเติบโตไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่เจริญเจริญขึ้นอะ อืม พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ อาจจะแบบก่อนที่จะอยู่ด้วยกัน ก่อนที่จะมารักกัน อาจจะไม่ได้รวยทั้งคู่ ต่างคนต่างแบบพอมีพอกินอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบมาอยู่ด้วยกันแล้ว คุณกับเขา คุณสองคนเนี่ยอาจจะทำงานร่วมกัน ช่วยกันทำมาหากินนะคะ แล้วก็เติบโตขึ้นแบบ เป็นอย่างเงี้ย เป็นกราฟแบบพุ่งขึ้นอะ มันเหมือนคนสองคนที่ ที่เกิดมาเพื่อ support กันและกันน่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าคู่บุญ เป็นคู่บุญที่แบบ เออ ถ้าได้เจอกันแล้ว มันจะทำให้ชีวิตดีขึ้น จะพากันไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะมีความสุข มีความสุขทั้งเรื่องของความรัก มีความสุขทั้งเรื่องของชีวิตส่วนตัว ชีวิตก็ดีขึ้น ความรักก็ดีสมบูรณ์แบบ ดีไปหมดทุกอย่าง คนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่นำพาให้คุณได้เจอกับคู่ของคุณก็ได้ หรือดีไม่ดีตัวเขาเองนั่นแหละ ที่อาจจะเป็นคู่ของคุณ อืม ก็มีสองอย่าง ซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ เขาอาจจะเป็น เป็นเพื่อนของคุณ หรือเป็นคนใกล้ชิดคุณ เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ พาคุณไปเจอใครบางคน ใครที่จะมาเป็นคนรักหรือคู่รักของคุณในอนาคต หรือไม่แน่บางทีคุณอาจจะเจอแล้ว มีคู่ของคุณอยู่แล้ว และคนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาช่วย ช่วย support ช่วยทำให้ความรักของคุณเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดี หรือว่าทำให้มัน flow ขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วยมา ช่วยมา เอ่อ สมาน สมานสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้น ให้มันเติบโตรวดเร็วยิ่งขึ้น อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าใครที่โสดก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่คนคนนี้ลักษณะแบบเนี้ย จะเข้ามาในชีวิตคุณและเข้ามาเป็นคนรักของคุณ เข้ามามอบความรักให้กับคุณ กลายเป็นรักแท้ของคุณ อืม โอเค เอ่อ ขอดูเพิ่มเติม ขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติม ไพ่มีอะไรจะบอกไหม Communicate clearly Opportunity The situation will improve. A year from now. ผู้อ่านว่ามันไม่นานขนาดนั้นหรอก มันไม่นานขนาดที่ว่าอีก หนึ่งปีนับจากนี้ถึงจะได้เจอ การได้เจอกันเนี่ย ผู้อ่านว่าเร็วๆนี้ มีโอกาสได้เจอคนคนนี้ หรือบางทีคุณอาจจะเจออยู่แล้วก็ได้ แต่คำว่า a year from now หนึ่งปีนับจากนี้ มันหมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากับคนคนเนี้ย กับคน ที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยนะคะ มันจะค่อยๆเติบโตขึ้น เติบโตขึ้น แล้วมีโอกาสมีข่าวดีได้ภายในหนึ่งปีด้วยซ้ำ ข่าวดีในเรื่องของการแต่งงาน ในเรื่องของการสร้างครอบครัวตกลงอยู่ด้วยกัน โอกาสดีๆ โอกาสที่แบบเนี่ยความสุขมันหล่นลงมาบนตัวคุณแล้วอะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ มันมีการติดต่อสื่อสาร มีเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ซึ่ง คุณอาจจะเจอกับเขาจากการไปติดต่อประสานงานอะไรสักอย่างอะ คุณอาจจะไปดีลงานกับเขา เป็นการเจอกันโดยบังเอิญ เจอกันผ่านเรื่องงาน หรือว่ามีการติดต่อเรื่องอื่นๆ แล้วทำให้ได้เจอกันกับเขา หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพื่อน เพื่อนของคุณ หรือคนรอบตัวคุณที่เป็นคนติดต่อ เป็นคนที่ชักนำ มีการสื่อสารอะ มีการแบบให้ข้อมูลอะไรสักอย่างมา โอเคแหละ อืม ก็จะมีโอกาสนะคะ โชคดีมากๆในเรื่องของความรัก โดดเด่นในเรื่องของความรัก แล้วก็ความมั่นคงมั่งคั่งด้วย รักดี แล้วเงินก็ดีด้วย อืม เพราะบอกแล้วว่าถ้าเจอคนนี้ คุณสองคนจะเหมือนแบบเป็นคู่ที่ช่วย support ซึ่งกันและกันนะคะ ทำให้ ทำให้ทั้งสองคนเนี่ย มีฐานะการเงินที่ดีขึ้น เติบโตขึ้น มั่นคงขึ้น คือดีทั้งคู่ ไม่ได้ดีแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อ่ะ โอเคนะ นี่แหละคือข่าวดีของคุณนะคะ ชีวิตดีๆ รักที่ลงตัว โอเค ก็ขอให้ได้เจอเร็วๆนะคะ สุขสมหวังกันทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ